ด้านหน้าของ 2026 New GMW ORA 5 SUV โดดเด่นและล้ำสมัยออกแบบมาให้สะดุดตาในตลาดรถ SUV ไฟฟ้า และไฮบริดที่กำลังเติบโตไฟหน้าเลดมีเส้นสายคมชัด และทันสมัยคู่กับกระจังหน้าปิดกว้างที่สะท้อนถึงวิศวกรรมที่เน้นประสิทธิภาพ กันชนออกแบบเป็นทรงมีมิติและเส้นสายแอโรไดนามิกทำให้ SUV มีลุคสะอาดตา และมั่นใจการออกแบบด้านหน้า จึงถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่น่าประทับใจที่สุดของรุ่นนี้ เมื่อมาดูด้านหลัง ORA5 SUV ยังคงดีไซน์ที่เพรียวบางด้วยแถบไฟเลดเต็มความกว้างที่ทอดยาวข้ามฝาท้ายให้ลุคหรูหรา และทันสมัย กันชนหลังมีการออกแบบเป็นรูปทรงเรียบร้อย ให้ความรู้สึกสปอร์ต โดยไม่ดูดุเกินไป โครงสร้างโดยรวมเน้นความมั่นคง และความสง่างาม ขณะที่สปอยเลอร์ หลัง และตัวสะท้อนแสงแบบบูรณาการช่วยเพิ่มรายละเอียดสุดหรูให้กับดีไซน์ทั้งหมด จากด้านข้างด้านหน้า SUV โชว์เส้นสายตัวถัง ที่ชัดเจนไหลต่อเนื่องจากไฟหน้าจนถึงด้านหลัง สร้างรูปลักษณ์ที่สอดคล้อง และแอโรไดนามิก มือจับประตูเรียบสนิท ล้ออัลลอยดีไซน์สวย และเส้นเอวรถที่สูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความทันสมัย และเน้นความโดดเด่นในการขับขี่ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ช่วยทางด้านความสวยงาม และความปลอดภัย จากมุมด้านหลัง ORA 5 SUV โชว์สัดส่วนสปอร์ตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น กระจกหลังโค้งซุ้มล้อออกแบบเป็นทรงสวย และดีไซน์ไฟท้ายโดดเด่นทำงานร่วมกัน เพื่อให้รถดูทันสมัย และมีความสดใส ลุคด้านหลังสะท้อนสมดุลที่ลงตัวระหว่างความใช้งานได้จริง และสไตล์ที่โดดเด่น ภายในบริเวณแดชบอร์ดห้องโดยสารต้อนรับผู้ขับด้วยหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่สำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์และหน้าจอดิจิทัล เต็มรูปแบบสำหรับผู้ขับ วัสดุนุ่มสัมผัส ไฟส่อง สว่างภายใน และการจัดวางแนวนอนที่เรียบง่ายสร้างบรรยากาศหรูหรา และใช้งานง่าย ทุกปุ่มควบคุมถูกจัดวางอย่างสะดวกใกล้มือผู้ขับเบาะนั่งด้านหน้าให้การรองรับอย่างเต็มที่ มีระบบปรับตั้งได้หลากหลาย และเบาะรองนั่งที่นุ่มสบาย เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลวัสดุบุที่ทนทาน ช่วยเพิ่มความสบาย และความใช้งานได้จริงในระยะยาว ที่นั่งด้านหลังผู้โดยสารจะเพลิดเพลินกับพื้นที่วางขามากมาย และเบาะกว้างที่รองรับผู้ใหญ่ 3 คนได้อย่างสบาย พื้นราบและมุมการนั่งที่ออกแบบอย่างเหมาะสม ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายโดยรวม ห้องเครื่องหรือช่องวางชุดขับเคลื่อนถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย โดยมีชิ้นส่วนวางตำแหน่งเพื่อประสิทธิภาพ และการทำงานที่ราบรื่น การออกแบบวิศวกรรมสะท้อนถึงความทนทาน ความน่าเชื่อถือ และเทคโนโลยีขั้นสูงที่เหมาะกับความต้องการการขับขี่สมัยใหม่